ปูงาได้ปลา เยอะเลย ดูสิ เต็มกระบะเนี่ย เต็มกระบะเลย เต็มกระบะขาวปูนเลยเนี่ย
โอ้โห้
โอ ซื้อถ่านมาด้วยเด้อเอามาปิ้ง
เอาเลย
<laughs>
ประธานเจ้าอยู่บ้านนั่นละเจ้าอยู่
เอา
โอ
บ้านมากระสอบหนึ่งเลย
้
ไปอยู่บ้านมากระสอบหนึ่งไป
นี่ครับผลงานปูงา นะครับ
แล้วเอาอันชัน
นี่
ยกไหวไหมยกไหวไหม
นี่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 
อันน้ำ
นี่นะครับแหเดียวนะครับนี่แหเดียว
ซุ่มอยู่นานนะเนี่ย
แหเดียวแหเดียว
เอาหนังเอาใจละ
แหเดียว
แค่ก็เห็นหนึ่งไม่เอา
เอาจงยุดเก็บปลา
โอ้ยกระโดดแล้วลูกมันกระโดดแล้วดูปลาตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ตกไป
จำยุทธจับลูก
มาตัวยิงมัน
จับเร็วๆเดี๋ยวมันตาย
นี่แหเดียวนะครับ
ล่ำเลยนักเรียน
นี่แหเดียวแหเดียว
เอาน้ำมาใส่ลูก มีแต่ตัวใหญ่ๆมีแต่ตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลยอ่ะ
โอ้ยังไม่หมดตกพื้น เอาตาช่างมาชั่งให้เขาดูสิว่ามันได้กี่โล นี่ครับนี่
2 โลแน่เลย
ไอ้อันนั้นเอาตักไปใส่
เอาใส่แล้วเร็ว ย่าเอาน้ำในกระมังในโอ่งน่ะ
เอาเครื่องยาไปมันไงก็ล่ะ
อะไร
แจกกระสอบมันจะอยู่นั่นนั่น
โอ้ดูตัวนี้สิ ตัวนี้ใหญ่มากตัวเนี้ย โอ้โหยังกับปลาทูเลยนะเนี่ย <laughs> ว้าย ใส่อีกใส่อีกลูก โอ้ยพี่เอกทำมันตายโอ้นู่นตกเยอะแยะเลย
เอาไปเก็บช่วยปูสิ เร็วเร็ว
ว้า
น้ำแฟบจำได้นั่น
เอาน้ำในกระมังเหรอเอาน้ำในโอ่งเลย
บ่นี่เป็นเอาแฟบตักอันนี้ว่าน
อ๋อ
ในกะละมังได้ไหมอ่ะ
นี่เอาเก็บใส่กระมังเลยนี่เก็บใส่กระมังตัวนี้ เอาแวะออก บ้านทักบุญติตา
นี่แหละห่าง ของเก็บนี่แหละ
ทอดตรงไหนตรงนี้นะครับนี่นั่งร้าน
นี่เดี๋ยวจะไปดูพาไปดูที่ทอด นั่งร้านร่มๆนี่ ได้เยอะเลย ซุ่มอยู่ประมาณ2 ชั่วโมง
บ่อนแล้วมันเห็ด แป๊กเลย
ตอนเที่ยงนะเนี่ยตอนเที่ยงเที่ยงกว่าๆมันจะขึ้นเป็นเวลานะ
นี่นะครับนี่
ไหนไหน
เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
รอ
ประมาณ20 โลนี่ละ
นี่ ปลานะครับ
เดี๋ยวลองชั่งดูนะว่ากี่โล
นี่ตัวงามว่ะเฮ้ย
ว่า15 โลแน่
จับช่วยพ่อสิ
ทันอยู่นะ ได้ปลาหมอมาก
อืม
ปลากลุ่มนะเนี่ยปลากลุ่ม
นี่อ่างก็ไปหน่อยทางนี้
อืม
เอ๊ะครับปลากลุ่ม
เอาใส่กระมัง
เนี่ยกลุ่มเลยนี่ตรงนี้แบบ ที่มัน
เดี๋ยวไปบีบมันลูก
น้อย
นี่ครับตัวเท่าประมาณ
ฮะ
หนึ่งสี่แปด
ปลาทูเข่งละ30 บาท
ตัวงามเลยจะสีมันรักคือป้าแน่เว้ย
นี่
พักเก็บออกด้วย
เยอะจริงๆ
เดี๋ยวจะไปทำนะครับ
กว่าจนเกล็ดหลุดหมดแล้วนะคุณอานะ
ฮะ บ่ มันบ่สู้นแหม เออ
นี่มาช้าไปหน่อยมาช้าไปหน่อยหน่วยซิล
จักเลย
หน่วยซิลมาช้า
บ่สู้นพ่อเม็ดวะนี่แหม่ น้ำแซ่บถ้วยขึ้น
เอาไปล้างเอาอีกนี่
ชั่งกิโลดูนะว่าได้กี่โล
มันสู้นั่นโว้ยลงตุ่มเอามันเป็นแม่น้อยๆดอกนี่มันหล่นเข้าที่มันอ่อง
โยเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเป็น ล้านตัวเลย
<laughs>
ตัวงามเนาะ
เออ ลวงแล้วน่ะ
ไหนว่าพี่วุฒิ
ท่านได้จุ่มน้ำอยู่
ฮะกำลังมาบ่
แม่ท่านได้จุ่มน้ำอยู่
กระมังเทถิ่มดูน้ำเลย
ป้าสามหางามเลย
คุ้มค่าห้างแล้วคุ้มค่าเฮ็ดห่างแล้ว
ดูดิ
กูว่าปูเลยดิ
จับไปปุ๊บไม่อยู่
3540
วานมือว่านก็ได้อยู่ใช่หรอ
เบิ่งจอมยุทธออกกูจะเทน้ำ
ล่าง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 
ลองชั่งดูซิได้กี่โล
เดี๋ยวเราชั่งดูนะครับเดี๋ยวพอเอาวางไว้เดี๋ยวพ่อจะชั่งดูจอมยุทธไปดูเข็มนะ
หนึ่งโล หนึ่งโล
เมื่อนี้เราตั้มปืนอยู่
ดูเข็ม ดูเข็มมากี่กิโล
วานโลกเป็นแหไปเกี่ยวต้นข้างให้โตโยง
สมมติว่า 15 กิโล
จอมยุทธเล็กเล็กเล็ก
9
9 กิโล
นี่นะครับ9 กิโล
9 กิโล โอ้ กระโดดเด้งดึงเด้งดึงเลย
9 กิโล
โอ้ กระดึงกระดึงกระดึงยังไง9
ตัวใหญ่นะครับนี่ตัวใหญ่
กิโลหรือว่ามันตัวอื่นหรือว่ามันได้ต้อง9
นี่
กิโล
แหเดียวนะครับ 9 กิโล
กูว่า คือจะตีลงไปตุ่มเบ้าเร็ว
นี่เดียว เอา
ก็หากินแบบบ้านๆนะครับหากิน
49 กิโล เฮ้ย 10 กิโล
มันก็สู้ให้
แถวบ้านนี่
10 กิโลหรือเปล่าเนี่ยเห็นไม่เคยเห็น10 กิโล
เขาเรียกปลาอะไรนะครับปูงานี่
ขาวซอย
ปลาขาวสร้อยนี่ครับปลาขาวสร้อยนะครับ
นึกว่าปลากลุ่ม
ปลาขาวสร้อย
ว่าปลากลุ่มสักอีกแม่
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ ตัวกี่ขีดเนี่ย
ตัวเมีย
เอาเราไปไอ้เนี่ยตัวนั้นนะใหญ่
ตัวเมีย
อย่าไปบีบมันลูกเดี๋ยวมันตาย
ลองชั่งดูว่าตัว
ตัวเมียทุกตัวนะเนี่ย
เอาตัวหนึ่งค่ะได้
แต่ตัวหนึ่ง
จอมยุทธนี่พ่อจะดูว่า
สองตัว
2 ขีด 3 ขีด 2 ขีด
ตัวละเกือบขีดนะครับ เพราะว่า3ตัวนี้ได้2ขีดก็
ได้สี่ตัวล่ะ
ตัวใหญ่นะครับ โอเคนะครับ วันนี้
อันนี้แหที่สองนะคะ
อันนี้
แหที่สองเนี่ยย่าตะโกนบอก
ตื่นเต้นใหญ่ตื่นเต้นใหญ่ ได้ปลาเยอะ
ได้เยอะเลย ได้เยอะได้เยอะ
โอ
โอ้ยโอ้ย้
ไหน
พี่เลือกพี่ แกะเลือกครับ
ระวังหักนะเนี่ย
แกะเลือกแกะเลือก
มองเห็นไหมเนี่ย
อันนั้นยัง
เรือเต็มลำเลย
ไอ้ 9กิโลยังทำไม่เสร็จเลยได้อีกแล้วนะครับเนี่ย
<laughs> ปูงาลงน้ำเลย
โอ้โหโอ้โห โอ้โหปัดไม่ผ่านโอ้ย เลย โอ้
ไหนยกดูสิ โอ้กระโดดดิ้งดิ้งดึง โอ้นี่
จอมไม่มีเลยไม่ได้
เอากระมังมาสิ
กระมังมาใส่เลย
กระมังกระมัง
เจ๊ปูเอากระมังมาหน่อย
เดี๋ยวมันกระโดดหนี ที่เดิมนะครับเมื่อกี้เนี่ย9กิโลเมื่อกี้ ตอนเช้า
กระมังมา
เดี๋ยว
เฮ็ดหยังอยู่
วันนี้ก็วันที่ 30 เมษายน 2565 นะคะ เนี่ยทอดแหอยู่
ประมาณบ่ถึง
โอ้เยอะจริงๆนะหนักไหมหนักไหม
เฮ็ดหยังอยู่เยอะ
เอาไป
รอกะละมังไม่ไหวนะคะ เอาขึ้นมาก่อน
อ่ะ ล่วงล่วง
โอ้ย
นี่นะครับ
อ่ะ
ปลา นี่
จับด่างมันโอ้น่ะโอ้ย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 
นี่เยอะกว่าอันเดิมอีกเนาะ
เฮ็ดแห้งแล้วแม่
โอ้ย
ว้าตกไป
สนใจไหมเนี่ยมีใครสนใจไหม <laughs> วันนี้มือขึ้นมือขึ้นปูงา
วันนี้20โลแล้วครับนี่ แหที่สองนะครับนี่แหที่สอง
โอ้
เดี๋ยวไปขายตะปูได้มันจะนุ่งหล่นจอม
<laughs>
หมาพักกินของเขา ผักหวาน
ครับ ไล่หมาด้วย
อะไรหมาเนี่ยล่ะ เศร้าทายถอดสิเจ็บป้าโอ้อยากอายคน
เอ้า
เก็บไปได้หรอเกี่ยว
อายยัง
บ่แล้ว
หยัง
ไม่ได้เอาลงที่ไหนเนาะ
เก็บป้าใส่ท่านว่านี่ยืดเฮ็ดหยัง
บ่มันถ่ายรูปเนาะอยากอาย
นี่ไปอ้ายเฮ็ดหยัง
เมื่อเช้าได้9เนาะอันนี้รอบบ่าย
ครับ ไม่
เก้าไหม
8 โล
ได้ 8 กิโลนะครับรอบ
ได้น้อยกว่า1 โล
นี่ครับ8 กิโล
กินข้าวไหม
8 กิโลโตๆอ้าวนี่ล้างดีๆ
แวะอีกกันแวะใครมันละ
ต้มยำสักหม้อนะตอนเย็นต้มส้ม
เราจะเทกินเถอะ
ของเดิมยังปิ้งไม่เสร็จเลยค่ะเนี่ยของเดิม ยังปิ้งอยู่เลย
แวะเอาแวะใครแวะไปแวะมันไปได้หลายได้หลายไปแวะหน่อยหน่อย
เอาเลยนะเอาเลยไม่เอาแล้วเอาแต่
กินสดๆพ่อเฮา
แวะแวะ
เอาเลยเอาเลยได้อีกแล้วนะคะนี่แหที่3ได้อีกแล้วห่างกันประมาณครึ่งชั่วโมง
เก็บมาโต้
อ้าวอ้าวอ้าวระวังนะลูกนะ
วันนี้เป็นวันอะไรครับไม่รู้นะครับ มาถึงมา
โอ้โอ้ โอ้
แหสามครับวันนี้แหสามนะ
เดี๋ยวกินข้าวก่อน
แหที่สามนะครับวันนี้ นี่
เดี๋ยวเอามุมนี้ก่อน
โอ้ย
อุ้ยเอากระมังมาจอมยุทธกระมัง
ก็เลิกกินข้าวอยู่เอากะละมังมาพี่อย่างยายผู
<laughs>
กำลังกินข้าวอยู่นะครับ
โอ้ยไปอีก
ไหนลูก
นี่
เดี๋ยว โอ้ยนี่มีแต่ตัวอ้วนๆ โอ้
เนี่ยปลามันติดตรงนี้เนี่ยแม่มันหายแล้ว
ยาย ลงน้ำยัง
จมแหใส่นี่กะละมังไปปวดผุด
อ่ะ ยกไปตั้งแหเลย
ไปปวดในบ้านนะครับ
ดู
ส่งยาได้เขาเดียวล่ะ
ไปลูกไป
ยาไปส่งยาไปแหวนเงื่อนบ่ดอก
มาเร็ว
ไป
ไปลูกไป อ่ะจับตัวนี้ไปด้วยจำยุทธตัวนี้มันล่วงลงครับนี่เอาไปดิ
ไม่เอา
เออจับไป
โยนไป
เออเดินไป เดี๋ยว โอ้ วันนี้ได้เยอะเป็นพิเศษเนาะ
นะ
นี่ ว้าย
ปลาโคน
3 แหเลยนะวันนี้3 แหเลย
ไปโดนหูลูกนะเนี่ยดูหู
โอ้โหทำไมมันดำจังเลยล่ะ
ไม่ด่าเลย
ขี้โคลนขี้โคลน
กินเลยเลยที
โอ้
ไก่จิกปลาแม่หมดเลย
ไม่ใช่
โอ้ เดี๋ยวแม่ล้างก่อนล้างก่อน
เดี๋ยวไปชั่งดูสิกิโล
ต่างเหก่อน
โอ้ยสกปรกเดี๋ยว
บัวใหญ่ทั้งนั้นเลยเนี่ยวันเนี้ย ตัวใหญ่ๆ
ล้างเหก่อน
เอาน้ำใส่หน่อยสิมันไปงาบงาบอยู่
เออมันก็ตายอยู่แล้ว
เอาน้ำใส่ให้มันน้อย เร็วๆครับเร็วๆร้อนไหมครับมันทำที่ร่ม
เอ๊ะหมากับพ่อหมา ไล่หมาให้พ่อหน่อยมันจะกินของพ่อหน่อย ที่แรกมันอิ่มแล้ว
น้ำเดือดแล้วเนี่ย กำลังจะต้มยำอยู่เลยได้อีก
โอ้ย
ครับแป๊บเดียวเลยย่าสองคนอ่ะ ดูสิตัวใหญ่ๆนะรอบเนี้ย
เจ็บเอา
ตัว ยังกับปลาทู
เอ็นเหือนมันคำไหมล่ะ
ฮะ
เอ็นเหือนมันคำ เอาอีกไหมนาง
ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวเสร็จแล้วดูช่างดู
ลองช่าง
กำลังกินข้าวอยู่พอดีเลย
เมื่อเช้า9แล้วก็มา8อันนี้อู้อันนี้ได้เยอะอยู่นะ
โอ้โห นี่
ลองดูสิ
ช่วงเย็นนะครับ โอ้โห
โอ้กระโดดออกกระโดดออก8
เดี๋ยว
โลกว่า8 โลกว่า
8โล 3ขีดนะครับ
9 8 8
9 8โล9 โล 8โลแล้วก็
เป็นโล 50 เป็นโล 50
อันนี้ 8โล3ขีด นี่ครับ
8 โล50ไม่ใช่8โล 30
ปลาขาวนางเรียกปลาขาวนางปลากลุ่ม
8โล 30
ปลากลุ่มนะครับ หากินง่ายๆนะครับบ้านสวนจอมยุทธ
แทงปลา
หากินอยู่ที่ ในแม่น้ำหลังบ้านนี่นะครับ นี่วันนี้ก็ขอจบคลิป
ยา
ข้าว
เป็นเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์บ้านสวนจอมยุทธนะครับเอาจอมยุทธบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อ่ะ
เออไม่เอาไม่เอาจะล้มลงมา
พญานางเอาขึ้นรถ